จะอาบน้ำกี่โมง ให้ลงเล่นน้ำก่อนเถอะพ่อนั่น พี่รุ่งเอ้ยพี่รุ่ง พ่อจับพี่รุ่งลงเลยพ่อ จับพี่รุ่งลงเลย พี่รุ่งวันนี้ทำไมขี้เกียจอาบน้ำ จับลงเลย เออ พ่อไม่จับลงไม่ยอมลงทีหรอกนั่นฮะ
นอนลงเอ้ย นอนลงแก้วนอนลง นอนลง นอนลง นอนลง
พ่อพายิงดวงลงหน่อยพ่อ พี่รุ่งของเราไปแล้วค่ะแม่นุ่น ไปคนเดียวอีกแล้ว อันนี้ก็คอยแต่อ้อนพ่ออยู่นั่นแหละ ไปอ้อน หืมพี่รุ่งจะตื่นอะไรหน่อย นี่ <laughs> พ่อรู้ว่าพี่รุ่งตื่นอะไร
เออนอนลง
พี่รุ่ง
นอนลง
ตื่นอะไรเรานั่นพี่รุ่ง
นอนลง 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 นอนลง
ลุงดวงจะลงแล้วพ่อนั่นให้ลงหน่อยนั่น เออลงกับหาแม่แก้วนั่น
นอนลง นอนลง
ได้อาบน้ำสักทีไปเนาะ ไปแล้วค่ะแม่ไปแล้ว โยมลงกันแล้วค่ะ ไปเลยเด้อลาแล้วบุรีรัมย์ จะไปเที่ยวสุรินทร์ บอกว่าจะไปเที่ยวสุรินทร์ ไปแล้วนะคะ ไปสุรินทร์ก่อนนะคะแม่
นอนลงนอนลง
โอ้ล้วนแล้วแล้วดักหน่อยมาแล้วนั่น
นอนลงเนี่ย นอนลง นอนลง เนี่ย เนี่ย นอนลง นอนลง เออ นอนลง นอนลง เออ
น้องดวงปีนชายน้อยแล้วทีนี้
เออ เออ นอนลง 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 นอนลง